ตามกูมา30เลย
ปั่นมายังไม่ถึง20โลก็หิว โอเค กินเรียบร้อยกับระยะทาง19กิโลนะครับ ตอนนี้ไป ที่วัดละหารไร่ก่อนแล้วกัน ไปไหว้หลวงปู่ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเราค่อย ไปกินกาแฟกันนะ มาไปตัวเล็ก
การที่จะไวดิ ต้องเลี้ยวซ้ายลงแวบเดียวไปเลย
ไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
แรงมาไม่เยอะเราไปได้ <laughs>
เลี้ยวซ้ายแป๊บเดียวเอาเจ้า ไปเลนโน้น
โอเคเส้นทางเป้าหมายเรา คลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ ดูแผนที่ผิด เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้นะใช่ไหม ใช่ดิ ใช่ใช่ เขานี่พี่
ไปถนนสวยๆไง
โอ้มันไกลอะดิถนนสวยๆ ชื่อร้านอะไรนะทุ่ง แสงหิรัญ เปิดอยู่ไหมพี่ เมื่อกี้มันโกรธอะไรของมันเหมือนแบบโกรธแบบโกรธมากอะหมา มันไล่ใครไล่พี่ชานป่ะ
มันเริ่มเห่าตั้งแต่ตอนผมแล้ว
เออ
พอแล้วพอยิ่งปั่นเยอะมันก็จะยิ่งแบบรู้สึกว่า แบบ
<laughs> กูต้องตามมึงให้ได้นะ
ไปปลุกอารมณ์มัน
เออ นี่ไงร้านอะร้านอยู่นี่นะ ระวังมันเป็นกวดไอ้ ใหญ่
ล้อมันจะจมนี่
จม เฮ้ยมันแน่นแล้วพี่
ได้อยู่ได้อยู่
เออมันแน่นแล้วมันแน่นแล้ว
ครับ ตอนนั้นเรามายังไม่ต้นไม้มันยังไม่โตนะ
ใช่ เออ
โล่งอย่างนี้เนี่ย
ฮะ
โล่งๆนี่เดี๋ยวถ้าเขาลงข้าว
เออ
เขาเพิ่งถ่าย
ตีแปลงนี่สวยเลยเนี่ย
ทุ่งปอเทืองเราไม่เห็นเลยปีนี้
ถ้าถ้าข้าวมัน
ถ่ายไปแล้วค่ะ
มาไม่ทัน
รวงมันจะสวย
ไม่ทันได้มาไม่มาไม่ทัน
ไม่ใช่ทุ่งปอเทืองมันเป็นทุ่งปอเทืองนะ
ได้มันเป็นช่วงเถอะ
ถ้าเรามาเดือนเมษา ที่ตอนนั้นที่ชวนมาทุ่งปอเทืองอ่ะแล้วเราก็ยาวกันเป็นเดือนเลย
พอมันวายแล้วเขาก็ทำนา
เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
เหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลยพี่
แต่เขากลับไปไหนวะ
ฮะ เนี่ยแล้วตรงมาเนี่ยแล้วเดี๋ยวขวาก็ตรงถนนใหญ่ละ
ตรงนี้อยู่แถว บางบุตร เป็นจุดเดียวกับ ทุ่งปอเทือง เราไปกินกาแฟเมื่อกี้ก็ร้านแสทุ่งแสงหิรัญนะครับ กาแฟใช้ได้ ลดราคาเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้จ่าย <laughs> 80อ่ะ
80
ราคาใช้ได้ ใช้ได้ ยอมบอกเอาได้
อันนี้รถ
แพงกว่าเบียร์ขวดนึงนะ
อเมซอนยังอยู่ไวเลย
นี่ไงเมื่อก่อนนี้ ช่วงเมษามันจะเป็นทุ่งปอเทืองนะครับ
สวยอ่ะ
แต่ตอนนี้เป็นทุ่งนาอยู่
นะบางบุตร
ทุ่งนานะบางบุตร ช่วงนี้ก็ทำนากัน ถ้ามาอีกสัก
นี่ของเจ้าเดียว
เดือนหนึ่งข้าวน่าจะโตน่าจะสวยไปอีกแบบหนึ่ง